นี่ครับ วันนี้ผมเห็นเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจ Comcraft นะครับ เป็นเพจ IT นะฮะที่มีคนติดตามจำนวนมากนะครับ เขาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน Windows นะครับ แล้วอยู่ๆมันก็เกิด เด้งหน้าต่าง pop up ขึ้นมาอย่างนี้นะ เขียนว่า BitLocker นะครับ ก็คือได้โดนเข้ารหัสนะครับ ก็คือคำบรรยายเขาก็บอกว่าทำข่าวอยู่ไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเองนะครับ กดอัปเดต Windows ปุ๊บ พอปิดเครื่องไป เปิดขึ้นมาติด BitLocker นะครับ สุดท้ายก็ต้องล้างเครื่องใหม่นะฮะตัวข้อมูลหายหมดนะครับ หลายคนไม่รู้ครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย โดยเฉพาะ Windows รุ่นใหม่ๆเนี่ย Windows 11 Windows 10 เวอร์ชันหลังๆเนี่ย เวลาเราลง Windows มันจะบังคับให้เราเปิด BitLocker โดยอัตโนมัตินะครับ การเปิด BitLocker คืออะไรให้คิดเหมือนกับเราใช้ iPhone หรือใช้ Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ก็คือตอนที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ย ระบบจะบังคับให้เราอะทำการ sign in บัญชี Microsoft นะครับ เหมือนเราเปิด Android อ่ะเราก็ต้อง sign in Gmail ใช่ไหมฮะ เพื่อให้มัน sync พวกระบบ Security นะฮะ แต่ว่าของคอมพิวเตอร์มันจะเรียกว่า BitLocker นะครับ ทีนี้หลายๆคนน่ะไม่รู้เพราะว่า ตอนไปซื้อคอมอะครับ ร้านค้าก็ทำให้หมดเลย แล้วเผลอๆเนี่ย ลูกค้าของผมเนี่ยจำนวนมากนะร้านค้าเนี่ยเอาเมลร้านใส่ให้ เช่นไปซื้อที่คอมมาร์ท ไปซื้อที่งาน Expo เนี่ย พนักงานขายก็เอาเมลส่วนตัวใส่ให้ เพราะว่ามันเพื่อความรวดเร็วเนาะบางทีเขามีงานขายหลายตัวเงี้ยเขาจะเซ็ตเครื่องให้ลูกค้าเขาก็เอาเมลส่วนตัวเขาใส่ไปเลยจบ เพราะว่าลูกค้าหลายๆคนอ่ะไม่มีบัญชี Microsoft ไงก็จะมีแต่ Gmail ใช่ไหมการที่จะสมัครนั่งสมัครบัญชีแต่ละคนอ่ะมันจะใช้เวลานะครับเขาเอาเมลส่วนตัวใส่ไปเลย ทีนี้มันเกิดปัญหา นะครับ แต่ก่อนไม่มีปัญหาเลย มันจะมามีปัญหาช่วงนี้ก็คือระบบ Microsoft เนี่ยมันมีการ อัปเดต พออัปเดตปุ๊บเนี่ย มันจะตรวจจับครับ ซึ่งอาการแบบนี้มันจะเกิดหลังการอัปเดต แล้วทำไมมันถึงเป็นนะฮะทำไมบางคนไม่เป็นทำไมบางคนเป็น สาเหตุที่ผมสันนิษฐานนะครับ อันนี้ยังไม่ confirm ใครมีเหตุผล confirm มาบอกผมด้วย ผมสันนิษฐานว่านะครับ ตอนที่ Windows Update อะเราอาจจะมีการเสียบตัวพ่วงเอาไว้ เช่นเสียบ USB hub เสียบเมาส์ หรือเสียบ ไอตัว คีย์บอร์ดที่มันเป็น USB คาไว้ที่พอร์ต พอระบบมันอัปเดตปุ๊บ มันตรวจเข้าไปว่ามันเป็นชิ้นส่วนแปลกปลอม มันเลยต้องการคีย์ BitLocker เพื่อให้เรา ยืนยันตัวตนเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ ซึ่ง ปัญหามันก็เกิดตรงที่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเฮ้ย ฉันมีรหัสตรงนี้ด้วยเหรอ อย่างเงี้ยครับ หรือว่า ลูกค้าที่ให้ร้านเซตให้เนี่ย ร้านที่หวังดีเซตให้ลูกค้าเนี่ย ก็ รหัสมันก็จะอยู่กับเมลร้านคนนั้น ซึ่งไปตามตัวไม่ได้ละบางคนอาจจะเป็น พนักงานพาร์ทไทม์ในงานคอมมาร์ตอะไรเงี้ยซึ่งไปแล้วครับ ไปไหนไม่รู้แล้วครับ ตามไม่ได้ นะครับ ซึ่งอาการแบบนี้ มันจะไม่สามารถกู้ได้นะฮะมีลูกค้าเราเยอะเยอะมากๆที่เกิดปัญหาแบบนี้หลายคนเสียใจร้องไห้นะฮะ ก็ผมอ่ะอยากเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่เราซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ครั้งแรกนะครับ ให้เราตั้งค่าด้วยตัวเอง ใช้เมลเราเท่านั้น ย้ำนะครับ อย่าไปใช้เมลร้านนะครับ ใช้เมลของเราเท่านั้น เพื่อที่ เวลาเรา มันถามอย่างเงี้ย เราจะได้เข้าไปบัญชี Microsoft แล้วไป ทำการเอารหัสออกมากรอกได้นะครับ ถ้าเราไม่มีรหัสจะไม่สามารถทำการดึงข้อมูลใด ๆ ออกมาจากคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นได้เลยนะฮะ โอเค สำหรับใครที่อยากรู้ว่า เอ้ย ตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของเราอ่ะ มันเปิดอยู่หรือเปล่านะก็มีวิธีง่ายๆครับ วิธีตอนนี้ถ้าคอมยังใช้ได้อยู่นะ แล้วเป็นเครื่องส่วนตัวที่ไม่ได้เป็นเครื่องในนามบริษัทนะ ที่มันจะมี policy ของเขาที่จะต้องเปิด นะครับ ผมแนะนำเลยให้คุณมาที่ setting แล้วก็พิมพ์ลงไปเลย เนี่ย พิมพ์ว่าปิดก็ได้อ่ะพิมพ์ตรงช่องค้นหา มันจะมีเมนูนี้อยู่ เห็นไหมครับ Device Encryption Setting นะครับ คุณคลิกเลย แล้วคุณดูเลยว่ามันเปิดอยู่หรือเปล่า อันนี้เครื่องผมมันปิดอยู่นะครับ เนี่ยมันจะเขียนว่า BitLocker Drive Encryption นะครับ เครื่องนี้ปิดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ถาม ไม่ว่าผมจะ restart กี่ครั้งก็ตาม มีอัปเดตกี่ครั้งก็ตามนะ มันจะไม่ถาม BitLocker เพราะว่าเราปิดไว้ นะครับ ก็ใครที่ใช้คอมส่วนตัวระวังตรงนี้นะฮะ เพราะว่า มันคือการล็อกข้อมูลคนดีๆนั่นเองนะครับ แล้วข้อมูลเสียหายหมดนะฮะ กู้ไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับสำหรับคนที่ใช้ SSD นะครับ ผมแนะนำนะครับให้คุณ disable trim นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเขียนไว้ในเว็บไซต์ละ ประโยชน์ของตัวนี้คืออะไร มันคือการถนอมคุณภาพ SSD ครับ แต่ว่า ข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหมครับ SSD เนี่ย หลายคนรู้ดีว่าเวลาformat มันจะไม่สามารถกู้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราปิดฟังก์ชันนี้เนี่ย โดยวิธีการนะครับทำตามนี้เลยเนี่ย พิมพ์ลงไปใน Google ครับ พิมพ์คำนี้ลงไป แล้วทำตามวิธีที่ลงไว้เลย เนี่ย แค่คุณปิดไอ้ตัวเนี้ย ไม่ว่าคุณจะลบผิด format ผิด ลง Windows ผิดนะครับ ข้อมูลมันจะสามารถกู้กลับมาได้เหมือน hard disk เลย นะครับ ก็ไปชั่งใจดูว่าจะเปิดหรือจะปิด อันนี้ผมแล้วแต่สะดวกนะว่าจะเปิดหรือจะปิดก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ กลัวว่าตัวเองจะเผลอพลาด เผลอลบ เผลอ format ผมแนะนำให้ปิด เพราะมันกู้ได้ แต่ถ้าคิดว่าตัวเอง แน่วแน่ใช้ cloud ไม่มีพลาด ไม่มีลบผิด format ผิดแน่นอน cloud sync ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ก็ไม่แนะนำให้ปิดให้เปิดไว้นะครับ มันก็เป็นระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มันก็มีข้อดีข้อเสีย ยังไงลองไปศึกษากันเองแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ฝากคำถามไว้ได้ ผมแนะนำ อย่าพยายามคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย แอดมินเราไม่เจอครับ ถ้ามีคำถามอะไรผมแนะนำให้ถามมาใน Facebook หรือ Line นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Line ไว้หรือ add ไลน์ชื่อบริษัทหรือเปิดเข้ามาหน้าเว็บไซต์ก็ได้ แล้วกด add ไลน์จากหน้าเว็บไซต์ ชัวร์ที่สุดครับ ฝากไว้เท่านี้ทุกข้อมูลสำคัญมีค่านะครับ อย่าให้มันหาย ถ้ามันหายถ้ามันเสีย ATL Recovery ช่วยได้ครับ
HDD หรือการ Memory เรามี tech ทีมงานที่ Energy กู้เสร็จแล้วต้อง backup double check Cloud External อย่าได้ neglect ข้อมูลสำคัญต้องปลอดภัยเสมอทำเป็นประจำนี่คือ rule ของเธอ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถ้าไม่ backup เดี๋ยวชีวิตจะเซ็งไฟล์หาย HDD พังไม่มีเตือน ต้องจำเอาไว้ สำรองทุกคืน ทุกข้อมูล yeah ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถ้าไม่ backup เดี๋ยวชีวิตจะเซ็งไฟล์หาย HDD พังไม่มีเตือน ต้องจำเอาไว้ สำรองทุกคืน